สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.5 ในหน้าที่ 20 นั่นเองนะคะ วันนี้เข้าสู่แบบฝึกหัดที่ 3 แล้วเราก็จะใช้เป็นหนังสือเรียนนะคะ ในการตอบคำถามวันนี้ก็จะใช้เป็นวรรณคดีลำนำในบทที่ 2 ค่ะ เรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะ เรื่องนี้พูดถึงเกี่ยวกับอะไรบ้าง ทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ ว่ากระเช้าของนางสีดาคืออะไร แล้วใครคือนางสีดา แล้วทำไมต้องมีกระเช้าเนาะ มีตัวละครอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องนี้ อ่านให้เสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาตอบคำถามกันนะคะ ซึ่งจะมีประมาณ 5 ข้อด้วยกันนะ โอเค มาดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าขันทองทำอะไรคะที่ทำให้พรายน้ำเนี่ยเห็นความดี และพรายน้ำเนี่ยทำอย่างไรจึงทำให้ขันทองมองเห็นและมองไม่เห็นพรายน้ำใช่ไหมมี2คำถามนะคะ อย่างแรกเลยคือขันทองเนี่ยเขาไปทำอะไรทำไมพรายน้ำถึงเห็นความดีของเขานะคะ จากเรื่องที่เราอ่านมาก็จะพบว่าขันทองทำอะไรเอ่ย ขันทองใช่ไหมคะ สิ่งที่ขันทองทำนะ แล้วก็พรายน้ำเนี่ยเห็นว่าเอ้ยเขาทำความดีก็คือขันทองค่ะ ช่วยเก็บ ผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่ ขันทองช่วยเก็บกระเช้านะคะ ขันทองช่วยเก็บกระเช้า ให้ของพรายน้ำนะคะ ของพรายน้ำนั่นเอง อันนี้คือความดีถูกไหม แล้วทีนี้คำถามต่อไปอันที่2 พรายน้ำทำอย่างไรจึงทำให้ขันทองมองเห็นและมองไม่เห็นพรายน้ำ ก็คือพรายน้ำเนี่ยเขาสามารถทำให้คนมองเห็นได้ แล้วก็ทำให้คนมองไม่เห็นได้ใช่ไหม ขันทองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่พรายน้ำเนี่ยอยากปรากฏตัวให้ แล้วเขาทำยังไงอ่ะ ทำไมเขาถึงมองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ คำตอบก็คือพรายน้ำค่ะ พรายน้ำ ใช้ค่ะ ใช้มือป้ายตา ก็คือเอามือไปโดนตาเขานั่นเองนะ ทำให้เขามองเห็นนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นได้ ของขันทองนะคะ พรายน้ำใช้มือป้ายตาของขันทอง ทำให้ ขันทองมองเห็นนะคะ ทำให้ขันทอง มองเห็น นั่นเอง แบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปข้อที่2 เขาถามว่าพรายไม้ อุ๊ย มีพรายไม้ด้วย ตัวสุดท้ายนะคะ พรายไม้ตัวสุดท้าย เขาแนะนำวิธีการเล่นกระเช้าที่พรายน้ำแจกให้อย่างไร และเมื่อชนะเนี่ยจะได้รับรางวัลอะไรนะคะ นักเรียนเห็นด้วยกับการเล่นแบบนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด ยาวไหม ค่อนข้างยาวเนาะ เอาเป็นว่าทีละคำตอบ ทีละคำถามนะคะ ก็คือพรายไม้เขาแนะนำวิธีการเล่นยังไง ใช่ไหม แล้วถ้าชนะได้รางวัลอะไร เห็นด้วยไหม เห็นด้วยเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คำถามแรกก่อน แนะนำวิธีการเล่นกระเช้าค่ะ คือ การแข่งกันเก็บของใส่กระเช้านั่นเองใช่ไหมคะ โดยที่ผู้ชนะจะได้อะไร จะได้เต้นรำกับพรายน้ำ ก็คือพรายไม้เป็นผู้ชาย พรายน้ำเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เล่นกันนะคะ คนที่ชนะได้เต้นรำกับพรายน้ำ ทีนี้คำถามต่อมาถามว่าเห็นด้วยไหมกับการเล่นแบบนี้เพราะเหตุใด เราอาจจะบอกว่าเห็นด้วยก็ได้นะคะ เห็นด้วย เพราะ เป็นการสร้าง มิตรภาพอะไรก็ว่าไปแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าเพราะ ของรางวัลน่าสนใจ น่าสนุกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นการละเล่นที่น่าสนใจ ได้ไหมได้นะคะ และ เป็นการละเล่นที่น่าสนใจนะคะ และเป็นการละเล่น ที่เป็นไงนะ น่าสนุก โอ้ น่าสนุก น่าสนใจ อะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้นะคะ แล้วก็เขียนต่อไปประมาณนี้ อันนี้คือข้อที่2นั่นเองนะคะ ได้คำตอบเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3หน้าต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้วาดรูปพรายน้ำตามจินตนาการค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วเขียนบรรยายใต้ภาพนะคะ เขียนบรรยายภาพนั่นเอง ไม่ใช่ใต้ภาพนะ ภาพของพรายน้ำใช่ไหม ถ้าเราจะวาดตามจินตนาการเราได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าพรายน้ำเขาเป็นยังไงใช่ไหม โดยพรายน้ำนะคะ เขาเป็นภูตชนิดหนึ่ง นะคะ ภูตก็คืออะไร ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนวิญญาณใช่ไหม เป็นภูตนะคะ แต่เขาเหมือนเป็นนางฟ้าอะไรเงี้ย ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องทิงเกอร์เบลก็จะประมาณนั้นนะคะ เป็นภูตจำพวกหนึ่ง เขาจะเป็นนางฟ้าที่ตัวเล็กๆค่ะ จำพวก หนึ่ง ยังไงต่อ ไม่มีใครเห็นตัวค่ะ นี่คือพรายน้ำนะ ไม่มีใคร เห็นตัว เฮ้ย Amazing ใช่ไหม บอกแล้วว่าเขาเป็นเหมือนนางฟ้านะคะ แต่ค่ะ แต่มีแต่ อาจสำแดง สำแดงก็คือแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะคะ เขามีฤทธิ์ใช่ไหม ให้เราเห็นนะคะ ก็คืออาจจะปรากฏตัวให้เราเห็นได้เช่นเดียวกัน ให้เราเห็นเป็น รูปคนได้ เป็นรูปคน ได้ นะคะ แล้วพรายน้ำล่ะ พรายน้ำใช่ไหม พรายน้ำยังมีอีกนะคะ พรายน้ำเป็นเพศอะไรนะ เป็นเพศหญิง นะคะ พรายน้ำเป็นเพศ หญิงค่ะ พรายน้ำเป็นเพศหญิง เป็นชาวน้ำนะคะ ตัวเล็ก ชาวน้ำ ชาวน้ำนะ ไม่ใช่ชาวนานะคะ ชาวน้ำสระอำเนี่ยแหละนะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กจิ๋ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวเล็กเนาะ น่ารัก นี่ น่ารัก และ และค่ะและสวยงาม นี่ แล้วทีนี้วาดรูปอะวาดรูป สมมุติวาดรูปเป็นเด็กผู้หญิงก็ได้นะ เป็นเด็กผู้หญิงปึ๊บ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 ลงมา มีผมหน้าม้าสักเล็กน้อย ชึบชึบชึบ แล้วก็ผมเขาอาจจะประมาณนี้ใช่ไหม แล้วยิ้มเป็นเด็กผู้หญิง ใส่ชุด ตุ๊ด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 ลงมา อาจจะใส่สบายก็ได้อะ ปึ๊บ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 แบบนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อคะ ใส่สบายละ จุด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  มีแขน มีขาด้วย ขา แขน แล้วก็อาจจะมีปีก แล้วใส่ปีกใช่ไหมให้เขาด้วย เขาเป็นภูตนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือพรายน้ำนะคะ เราก็ลองวาดดูนะ ต่อมานะคะ ข้อที่4 เขาถามว่า เพราะเหตุใดจึงเรียกผลของเถาไม้ตามเรื่องว่ากระเช้าสีดา มีเหตุผลไหมว่าทำไมถึงเรียก ผลของเถาไม้ในเรื่องนั้นนะคะ ว่ากระเช้าสีดา เหมือนชื่อเรื่องเลยเนาะ ก็คือกระเช้าของนางสีดานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันว่า เอ้ย ทำไมเขาถึงเรียกว่ากระเช้าสีดานะ คำตอบก็คือนะคะ เพราะเชื่อว่าเป็นกระเช้าของนางสีดาค่ะ ที่ตกลงมา ขณะที่ทศกัณฐ์ใช่ไหม เขาลักพาตัวไปกรุงลงกา ทุกคนคุ้นชื่อไหมว่านางสีดาเป็นใคร ทศกัณฐ์เป็นใคร เขาเป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองนะคะ ลักพาตัวไปกรุงลงกานี่ไง แล้วทีเนี้ยมันหล่นลงมาใช่ไหม เทวดาค่ะ ก็เลยดลให้รากออกมาเป็นเถานะคะ แล้วก็มีผล ผลก็คือผลของเขานั่นแหละนะคะ สืบต่อมาเรื่อยๆนั่นเอง จนเกิดเป็นต้นกระเช้าสีดานะคะ ก็คือกระเช้าของนางสีดานั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เปิดมาอีกนิดนึงค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่5นะคะ ข้อที่5เนี่ยบอกว่าดูภาพของใคร ดูภาพของกระเช้าสีดา คือต้นนี้ แล้วให้เขียนบรรยายภาพนะคะ ทุกคนก็มาเขียนตรงนี้นะคะ ว่ากระเช้าสีดาเป็นพันไม้ที่เล่าสืบต่อกันมาว่า เป็นกระเช้าของนางสีดาค่ะ ที่ตกลงมา แล้วงอกเป็นต้นไม้มีผลคล้ายกระเช้า มันเหมือนเอาข้อเมื่อกี้มาเขียนอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ก็คือการอธิบายใช่ไหมว่ากระเช้าสีดานะคะ บรรยายภาพว่าเป็นยังไง เราอาจจะเขียนต่อก็ได้นะว่าเป็นไม้เถามีผลขนาดเล็กนั่นนี่นู่น อะไรก็ว่าไปนะคะ ประมาณนี้ในหน้าที่ 20 21 และ 22 นะคะ ส่วน อันต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย